สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำ router เก่านะครับ router เก่าของอินเทอร์เน็ตนะครับ รุ่นเก่าไฟเบอร์รุ่นแรกเลยนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ที่เก็บเก็บไว้นะครับ เอามาใช้งานนะครับ router ของผมนี่เป็นหัวเว่ยนะครับให้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ มานำมาเป็นตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi วันนี้ผมก็เอามาให้ดูอีกทีนะครับ ตัวขยาย Wi-Fi พร้อมกับเพิ่มช่องเสียบสายแลนต่อจาก router ตัวแม่ตัวนี้นะครับ เพื่อจะมาเข้าช่องสี่ช่องนี้ครับเสียบเข้าไปเพื่อขยายสายแลนนะครับ แล้วก็เดินสายเลาะ นะครับ ไปอันนี้เดินมาจากตัวแม่มาเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เส้นที่สองก็เดิน เสียบตรงเข้าที่กล้อง robot นะครับ กล้อง robot ด้านล่างนี้ครับ ตัวนี้กล้อง robot นี้มันรับ Wi-Fi ไม่ได้ก็ต้องเสียบเป็นสายแลนนะครับ เพื่อความเสถียรนะครับ สัญญาณเพื่อให้กล้องทำงานได้ราบรื่นนะครับ แล้วก็เส้นสีดำอีกเส้นหนึ่งผมก็จะใช้นะครับ เดินขึ้นหลังคาไปนี่นะครับเลาะหลังคาไปแล้วข้ามไป ไปร้านค้าอีกแผงหนึ่งนะครับ เพื่อจะเป็นกล้องอ่าร้านค้าอีกแผงหนึ่งจะเป็นกล้อง เป็นเครื่องบันทึก ดี วี อาร์ นะครับ ตัวนี้คือ router ตัวแม่นะครับ ผมไว้บนหลังคาเนี่ยนะครับ เป็น router ของ True Gigabit นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น router เก่าของ ของ True เหมือนกันเป็นรุ่นแรกเลยที่เราใช้ระบบสายโทรศัพท์นะครับ ผมก็มาทำมา อ่ามาต่อเป็นตัวขยายช่องสัญญาณเสียบสายสัญญาณแลนนะครับ ขยาย Wi-Fi นะครับเอ้ยขยายสายแลนเพื่อจะเสียบเข้าอุปกรณ์อีกหลาย ๆ ตัวนะครับ นี่ครับมีประโยชน์มากนะครับ router ตัวแม่สีดำแล้วสีเทาเป็น router เก่านะครับ มาขยายเสียบสายแลนนะครับ ใช้งานได้นะครับ สัญญาณออก อาจจะไม่เต็ม speed นะครับ แต่ก็ใช้ได้งานใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ จากด้านหน้านะครับนี่ครับตัวที่ห้อยอยู่นั่นก็คือ router แล้วก็กล้อง robot หนึ่งตัวนะครับแขวนไว้ด้านบนนะครับกระจาย Wi-Fi สัญญาณ Wi-Fi ด้วยนะครับ สัญญาณ Wi-Fi จะออกแค่ สองจุดสี่ นะครับ ปล่อยสัญญาณสัญญาณ Wi-Fi ออกมา ขยาย นี่ครับ ให้ดูนะครับ อีกสายหนึ่งเดินไปอีกร้านหนึ่งนะครับ เชื่อมสัญญาณผ่านสายแลนนะผมใช้สายแลนที่เป็น สายแลนสีเคลือบสีดำนะครับ เปลือกสีดำมันจะทนทานนะครับ ตากแดดหรือว่าทนความร้อนนะครับเนี่ยข้ามชายคาหลังคามาเลยนะครับ ทะลุหลังคาเข้ามา มุดมานี่นะครับ แล้วก็ มีการกล้อง robot หนึ่งตัวนะครับ รับสัญญาณ Wi-Fi สายเสียบเข้ามานี่นะครับ เสียบตรงมาที่ตัวเครื่องบันทึก ดี วี อาร์ ของกล้องวงจรปิดนะครับ ติดไว้บนผนังด้านบนนะครับ นะครับเสียบเข้ามาเพื่อจะดู กล้องออนไลน์นะครับ สามารถดูกล้องออนไลน์ได้ตลอดเวลานะครับ ไม่มีสะดุดเลยนะครับ นี่ครับกล้องมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ให้ดูเห็นอยู่ในนี้ก็มีแค่สองตัวนะครับ แล้วก็ไปอีกที่อื่นอีกสองตัว นะครับ มีประโยชน์มากนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ